5 อาหารช่วยลดผลข้างเคียง หลังฉีดวัคซีนโควิด-19 ผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน โดยอาการที่พบได้ทั่วไปมีตั้งแต่ปวดแขนบริเวณที่ฉีด ปวดศีรษะมีไข้ปวดเมื่อยเนื้อตัวหรืออ่อนเพลีย และอาจมีอาการไปได้ราว 2-3 วันและจะค่อยๆหายไปเองแต่หากคุณไม่อยากมีอาการต่างๆเหล่านี้ หรืออยากลดความรุนแรงลง ลองกินอาหารที่ช่วยบรรเทาอาการที่มาจากผลข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนดู 1. ขมิ้น ขมิ้นเป็นเครื่องเทศจากอินเดียที่สามารถหาได้ในบ้านเราเช่นกัน ขมิ้นมีสารต่อต้านแบคทีเรียต้านไวรัสต้านอาการอักเสบ ใช้เป็นยาแก้ปวดและมีคุณสมบัติต้านเชื้อราและยังสามารถเพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันอีกด้วย 2. ขิง ขิงเป็นเครื่องเทศที่ไม่ได้แค่เพิ่มรสชาติที่น่าสนใจให้กับอาหารเท่านั้น ขิงเต็มไปด้วยกรดอะมิโนและเอนไซม์ที่สำคัญ ช่วยลดการอักเสบได้เป็นอย่างดี และขิงยังช่วยผ่อนคลายจิตใจและบรรเทาความเครียดด้วย 3. ผักใบเขียว ผักใบเขียวประกอบด้วยใยอาหารจำนวนมาก มีวิตามินซี โปรวิตามินเอ แคโรทีนอยด์ โฟเลต แมงกานีส และที่สำคัญที่สุดคือวิตามินเค สารอาหารเหล่านี้จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานและทำให้รู้สึกเหนื่อยน้อยลง ผักใบเขียวเป็นอาหารเสริมที่ดีที่สุดในการเร่งบำรุงสุขภาพหลังฉีดวัคซีน 4. อาหารที่มีปริมาณน้ำสูง หากได้กินอาหารหรือผักผลไม้ที่มีปริมาณน้ำสูง ร่างกายคุณจะได้รับน้ำมากพอต่อความต้องการของร่างกายหลังฉีดวัคซีน การที่ร่างกายได้รับน้ำมากพอช่วยให้คุณรักษาอุณหภูมิร่างกาย อาหารที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบเยอะที่อยากแนะนำ ได้แก่ ส้มแตงกวาและลูกพีชเป็นต้น 5. ธัญพืชต่างๆ การรักษาสุขภาพลำไส้และระบบย่อยอาหารอยู่ตลอดเวลา จะส่งผลให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นโดยอัตโนมัติ ดังนั้นเพื่อเพิ่มระดับพลังงานให้กับร่างกายหลังเกิดอาการอ่อนล้าหลังฉีดวัคซีน จึงแนะนำให้กินธัญพืชที่อุดมด้วยไฟเบอร์หลายชนิด ซึ่งจะช่วยให้การดูดซึมสารอาหารในลำไส้ทำงานได้ดีขึ้น และการช่วยแปลงธัญพืชที่กินเข้าไปเป็นพลังงานได้ด้วย